วิธีการใช้งานจักรเย็บเข้าวงแขนเสื้อสูทระบบคอมพิวเตอร์ แบรนด์ KAJIMA รุ่น KM-S657 เปิดเครื่องขึ้นมา ที่หน้าจอจะมีฟังก์ชันหลักๆเบื้องต้นอยู่ที่
ฟังก์ชันหลักๆจะอยู่ด้านล่างก็จะมีอยู่สี่ฟังก์
4 ฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันแรก
แรกก็จะเป็น
Manual
กดเข้าไปมันจะเป็น
จะเป็นการตั้งค่าการเย็บเองหมดทุกอย่าง
manual ก็คือ
ในส่วนแรกจะเป็นการเลือกระดับความย่นของชิ้นงาน
ความย่น งาน เลือกตามเบอร์
จำนวนติด -1 ถึง
ตั้งแต่ -6
-6 คือย่นด้านล่างชิ้นงาน และ1ถึง
ก็คือย่น
16 คือย่นด้านบนชิ้นงานค่ะ
อัน
ตัวอย่าง ตั้งไว้ที่+6
คือ +6 ด้านบนจะย่น
ด้านบนจะย่น
ข้างล่าง
ด้านล่างจะเรียบ ตั้งไว้ที่-6
ถ้า-6ข้างบนจะเรียบ
ด้านบนจะเรียบ
ข้างล่าง
ด้านล่างจะย่นค่ะ ส่วนนี้
นี้ก็
คือการปรับความโค้งของชิ้นงาน
จะ
0 ถึง 6 ค่ะ
ถึง6
ปุ่มนี้
นี้
คือปรับความถี่ห่างฝีเข็ม 0 ถึง 5 มิลลิเมตรนะคะ
0 ถึง 5 มิลนะครับ 5 มิล
ปุ่มนี้
นี้จะเป็นปรับความ
คือการปรับความตึงได้ 1 ถึง 10 ค่ะ
แต่1 ถึง 10
ปุ่มนี้
นี้จะเป็นปรับ
คือปรับความสูงของตีนผี
ตีนผี
0 ถึง 6 ค่ะ
ถึง 6
สุดท้าย เปิดปิดไฟค่ะ ฟังก์ชันที่ 2 Automatic ค่ะ ฟังก์ชันนี้จะสามารถตั้งค่าฝีเข็มเป็น step นะคะ
ได้เป็น
1 2 3
step นะครับก็จะตั้ง step ได้
ฟังก์ชันที่
ที่ setting
3 วิธีตั้งค่า
เราต้องมา
ให้กดปุ่มนี้ เพื่อเข้ามาตั้งค่าแต่ละ step
นี้ก็คือ
โดยจะแทนเป็นอักษร P1
จะ
2 หรือ 3 ค่ะ
บันทึกลายไว้ได้
ตัวอย่าง
จะมาแก้
เราจะแก้ P1 ให้เรากดปุ่มนี้
edit
โดยปุ่มแรก
จะมี
จะเป็นการตั้งความย่น
ความ
ซึ่งเราตั้งค่าเลขบวก สัญลักษณ์เย็บย่นจะอยู่ด้านบน ตั้งค่าเลขลบ สัญลักษณ์เย็บย่นจะอยู่ด้านล่างเสมอค่ะ ข้อสำคัญ
ตัวนี้เรา
เราจะตั้ง step มากกว่านี้ได้นะคะ ได้สูงสุด 13 step ค่ะ
ได้
ตัวอย่าง
9
เราจะเลือก 9 step วงกลม step ตรงนี้จะเป็น 9 ช่องเลยค่ะ ในแต่ละช่องที่เราจะตั้ง
สามารถกด
เราสามารถกดเข้าไปตั้งค่าได้ อย่าง step 1 ตั้งความย่นที่ 6 step 2 ตั้งความย่นที่ 4 ค่ะ
ตั้งแยก
เราตั้งค่าแยกกันได้
แต่ละช่อง
โดยในแต่ละปุ่ม จะเป็นแบบที่อธิบายไปเมื่อต้นคลิปนะคะ
จะมีตั้งแต่
แต่ปุ่มสุดท้าย
ขึ้นมา
จะมีเพิ่มขึ้นมา
นะ
คือปุ่มตั้งจำนวนฝีเข็ม
พอ
สมมุติเราตั้งไว้ที่ 30 ฝีเข็ม
เราเย็บไป
พอเย็บครบแล้ว
ก็จะเปลี่ยนเป็น
ระบบจะเปลี่ยนไปเป็น step 2 ทันทีค่ะ และ step 2 ตั้งไว้ที่ 90 ฝีเข็มก็ได้ พอครบ จะเปลี่ยนเป็น step 3 ทันที เราจะตั้งแยกกันอย่างอิสระเลยค่ะ พอเราตั้งค่าอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Enter ตรงนี้ และตั้งชื่อเป็นหมายเลขค่ะ
มันก็จะให้บันทึกว่า
ตัวอย่าง
เป็นลายเท่าไหร่
ตั้งชื่อเป็นเลข 4 ลายที่เราบันทึกไว้
หมายเลข บันทึกไว้
ก็จะขึ้นมาให้เรากดใช้งานได้เลยนะคะ
ให้มีแค่สี่อัน
อยากจะตั้งค่าเลขไหน ก็กดเข้าไปตั้งค่าเลขนั้นได้เลย
จะใช้ ชื่อเดิมนะในการบันทึก
โดยจะต้องบันทึกเลขเดิมค่ะ
ไปที่เลขหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องแก้ไขแล้วก็บันทึกเป็นเลขหนึ่ง
ฟังก์ชันที่ 4 เป็นการตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ที่จะละเอียดยิ่งขึ้นค่ะ
ก็ประมาณนี้
ถ้าเราจะใช้ฟังก์ชัน auto ให้เราปิดปุ่มนี้เป็น off ก่อนนะคะ
auto เนี่ย
ถ้าเราเปิด
เปลี่ยน step เองนะไม่
จะเป็นการใช้งานแบบดันเข่าเพื่อเปลี่ยน step แทนค่ะ
เราเปลี่ยน การ
โดยจะมีฝีเข็มบอกอยู่ตรงนี้ค่ะ พอเราเริ่มเย็บ
ปุ๊บฝี
ฝีเข็มจะลดลงไปเรื่อยๆ
พอฝีเข็ม
พอฝีเข็มครบตามที่เราตั้งไว้
ที่เรา มันจะเปลี่ยนเป็น
ระบบจะเปลี่ยนเป็น step ถัดไปทันทีเลยค่ะ
ให้อัตโนมัติ
หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามผ่านช่องทางที่แนบไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ
พอฝีเข็มที่
ขอบคุณค่ะ
กำหนดไว้ แล้วก็มันก็จะเปลี่ยนมาเป็น step ที่3ประมาณนี้